ธุรกิจของคุณโตได้ด้วยแนวคิดจากขงเบ้ง มีพี่ๆหลายท่านนะครับ request หนังสือเกี่ยวกับสามก๊ก และโอป้ามีเล่มนี้ครับ ตำราพิชัยสงครามของขงเบ้ง และแน่นอนครับวันหลังเนี่ยเดี๋ยวไว้ไปช็อปที่ ซี เอ็ด นะครับ แล้วเดี๋ยวจะซื้อสามก๊กเล่มใหม่มาเนาะ วันนี้เอาขงเบ้งก่อนละกันนะครับ เป็นหนังสือที่โอป้าได้รับจากเจ้านาย ตอนที่ทำยอดขายสูงที่ซัมซุงครับ หลายท่านที่เคยได้อ่านสามก๊กมาแล้วก็คงจะมีความประทับใจ กับความรู้ความสามารถสติปัญญาที่ลึกซึ้งของขงเบ้งมาบ้างแล้ว ขงเบ้งเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของเล่าปี่ครับ ซึ่งเป็นผู้นำก๊กเล็กๆ และอ่อนแอที่สุด ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ก๊กเล็กๆนะครับ แต่ว่าก็สามารถขยายอำนาจแล้วก็สู้รบกับโจโฉและซุนกวนได้ ซึ่งเป็นผู้นำก๊กที่ใหญ่กว่า ได้เป็นระยะเวลายาวนานถึงสิบปีเลยทีเดียว จากหนุ่มจนชราภาพ และทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าความสามารถของขงเบ้ง ในฐานะที่ปรึกษาในการวางกลยุทธ์ สร้างเสริมอำนาจ และสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับเล่าปี่ ขงเบ้งเนี่ยทำศึกโดยการวางอุบายเป็นหลัก ใช้ความคิดเป็นหลัก ใช้ประโยชน์จากภูมิศาสตร์ของสนามรบ ใช้การทูต ใช้จุดอ่อนของข้าศึก เรื่องราวความสามารถต่างๆเหล่านี้ เราสามารถพบได้ในหนังสือสามก๊ก ขงเบ้งได้ฉายาว่าเป็นผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน และสิ่งที่เรามีโอกาสได้อ่านในเล่มนี้ก็คือ ตำราพิชัยสงครามของขงเบ้งโดยเฉพาะครับ ซึ่งดีมากๆ คือบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราอ่านสามก๊กจะได้อ่านหลายๆท่านใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจะเจาะแค่ขงเบ้ง เพื่อที่ว่าเราจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้ สติปัญญาของขงเบ้งมากขึ้นกว่าเดิม ขงเบ้งเนี่ยไม่เพียงแต่จะเก่งกาจในเชิงกลยุทธ์การศึก แต่ยังเก่งกาจทั้งเรื่องของการทูต รู้ภูมิประเทศ ลมฟ้าอากาศของประเทศจีนเป็นอย่างดี แต่ขงเบ้งยังเป็นผู้ที่มีความสามารถในเรื่องของการเป็นผู้นำ ที่รู้จักในเรื่องของการใช้คน การจัดการองค์กร นั่นก็คือกองทัพ ถ้าเรียกตามภาษาสมัยใหม่ในปัจจุบันก็คือ มีความสามารถในการบริหารจัดการ และการจัดองค์กร โดยเฉพาะกองทัพเป็นอย่างดีอีกด้วย จึงทำให้กองทัพฝ่ายเล่าปี่เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นก๊กที่เล็กที่สุด แต่ว่าก็สามารถประสบชัยชนะต่อกองทัพขนาดใหญ่อยู่เสมอ เนื่องจากขงเบ้งเนี่ยเขารู้จักจิตวิทยาของคนเป็นอย่างดี จึงสามารถใช้คนทุกประเภทให้เหมาะสม กับภารกิจที่แตกต่างกันอยู่เสมอ เช่น ใช้เตียวหุย จูล่ง กวนอู และม้าต้ายในโอกาสต่างๆ ตามบุคลิกและความสามารถเฉพาะด้านของแต่ละคน ความสามารถในการใช้คนและจัดการกองทัพของขงเบ้ง หรือเราอาจจะเรียกว่าทุกอย่างที่เป็นมันสมองของขงเบ้ง มันเป็นประโยชน์ที่เราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราในปัจจุบันได้ ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไป สองสามพัน ปี จากยุคสามก๊กจนถึงปัจจุบัน แต่ว่าธรรมชาตินิสัยของมนุษย์นั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป ความรู้ของขงเบ้งเนี่ยยังถูกต้องและใช้ได้อยู่ในด้านธุรกิจ คุณเชื่อไหมครับว่ามีนักธุรกิจหลายท่านเนี่ยที่อ่านสามก๊กเช่นเดียวกัน และหนึ่งในนั้นก็เป็นขงเบ้งครับที่พวกเขาศึกษากลยุทธ์ เพราะว่าขงเบ้งเนี่ยถือว่าฉลาดสุดเลยก็ว่าได้ครับ เป็นเพราะว่าขงเบ้งจะเน้นเรื่องการวางกลยุทธ์ การคิด และแน่นอนครับ ผู้นำและก็ ซี อี โอ อย่างคุณ ผู้บริหาร เจ้าของกิจการอย่างทุกท่าน ก็สามารถที่จะนำแนวคิดนี้ไปใช้ได้นะครับ ในกับธุรกิจของทุกท่าน ตำราพิชัยสงครามขงเบ้ง หากจะเรียกว่าเป็นคัมภีร์แห่งการปกครอง หรือการบริหารเลยก็ย่อมได้ เพราะว่าเป็นคัมภีร์ที่ได้ตกผลึกความคิดของขงเบ้ง จากประสบการณ์การรบนับร้อยสนาม แล้วก็ได้ผ่านการเชือดเหลี่ยมเฉือนคมกับนักการทหารที่มีชื่อเสียงที่สุดในแผ่นดิน เช่น โจโฉ ซุนกวน และจิวยี่มาแล้ว ซึ่งเราต่างทราบดีว่าการทำสงครามเนี่ยจะต้องเดิมพันด้วยความอยู่รอดปลอดภัยในชีวิตของตัวเองและก็หมู่ทหาร ดังนั้นผู้บริหารกองทัพซึ่งครองกำลังคนมาถึงหลายแสนชีวิต จึงต้องมีความคิดอันเฉียบคม การตัดสินใจอันฉับไว และการวางกลยุทธ์อันแยบคาย เพื่อให้กองกำลังฝ่ายตนได้รับชัยชนะ โดยสูญเสียชีวิตน้อยที่สุด ทรัพย์สินให้น้อยที่สุด เท่าที่จะทำได้ จึงคิดว่าการที่เราเนี่ยได้ศึกษาความคิดของขงเบ้ง ก็คือการซึมซับประสบการณ์การวางกลยุทธ์อันโชกโชนของขงเบ้ง เพื่อนำมาปรับใช้กับกลยุทธ์ในการปกครองคน หรือการบริหารองค์กรโดยสมบูรณ์แบบ ตำราพิชัยสงครามขงเบ้ง มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล การวางยุทธศาสตร์ การบริหารประเทศ และเนื้อหาทั้งสามส่วนยังสามารถสอดประสานประยุกต์ใช้กันไปได้อย่างกลมกลืน ความคิดและความชาญฉลาดของขงเบ้ง สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในชีวิตประจำวัน สามารถใช้กับองค์กรทุกระดับ การบริหารองค์กร การวางแผนกลยุทธ์ได้ แนวคิดแรกของขงเบ้งนะครับ อำนาจทางการทหารว่าด้วยนิยามอำนาจของผู้นำ อำนาจทางการทหารก็คือ การบังคับบัญชาของเหล่าทัพ คือบารมีแห่งจอมทัพ หากแม่ทัพเนี่ยสามารถคุมอำนาจในการทหาร ก็จะสามารถคุมสถานการณ์ของกองทัพได้ ผู้นำที่ไม่มีทั้งบารมีและอำนาจ ก็เปรียบเสมือนกับคนที่ไม่สามารถควบคุมใครได้เลย แนวคิดต่อมานะครับ การขับไล่สิ่งชั่วร้ายในองค์กร ขงเบ้งบอกว่าสิ่งชั่วร้ายในองค์กรเนี่ยมีอยู่ห้าอย่าง ก็คือ ข้อหนึ่ง คนที่เล่นพรรคเล่นพวกให้ร้ายคนดี ข้อสอง คนที่แต่งตัวอย่างแปลกแยก ข้อสาม คนที่ชอบโอ้อวด ล่อลวงผู้คนให้งมงาย ข้อที่สี่ พวกที่คอยจ้องจับผิด ข้อที่ห้า คนที่หวงผลประโยชน์ส่วนตน แล้วก็แอบผูกไมตรีกับศัตรู คนเหล่านี้ขงเบ้งจัดว่าเป็นคนทรามไร้สำนึก ควรออกให้ห่างเข้าไว้ และแนวคิดต่อมาขงเบ้งสอนให้เราดูคนให้เป็น ด้วยกลวิธีในการดูคนเจ็ดประการ คือบางคนเนี่ยภายนอกดูอ่อนโยน แต่ความจริงแล้วเป็นคนกลิ้งกลอก บางคนดูสุภาพ แต่ความจริงแล้วเป็นคนหลอกลวง วิธีการดูคนของขงเบ้งมีอยู่เจ็ดอย่าง ข้อหนึ่ง ยุแย่ด้วยเรื่องดีร้าย และสังเกตดูที่ปณิธานหรือความตั้งใจของพวกเขา สอง ทำให้คนรู้สึกว่าอับจนขาดแคลน และดูที่ปณิธานหรือว่าความตั้งใจของพวกเขา สาม สอบถามซึ่งกลยุทธ์ แล้วสังเกตดูที่ปัญญา สี่ บอกกล่าวซึ่งเคราะห์ภัย แล้วสังเกตดูซึ่งความกล้า ห้า มอมเมาด้วยสุรา แล้วสังเกตดูที่นิสัย หก ผูกมัดด้วยเงิน แล้วสังเกตดูซึ่งความซื่อสัตย์สุจริต เจ็ด มอบหมายภารกิจให้ทำหน้าที่ในเวลาที่จำกัด และดูที่ความซื่อสัตย์และสัจจะ แนวคิดข้อต่อมาเป็นการแบ่งประเภทของผู้นำของขงเบ้งก็คือแม่ทัพ ข้อที่หนึ่งแม่ทัพที่ปกครองคนด้วยคุณธรรมเคร่งครัดด้วยจริยาสามารถล่วงรู้ซึ่งความหิวโหยของลูกทีมความทุกข์สุขของผู้ใต้บังคับบัญชานั่นก็คือแม่ทัพผู้ทรงความเมตตา สอง แม่ทัพหรือผู้นำที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมาไม่ถูกล่อลวงด้วยเงินสินทรัพย์ยอมตายเพื่อกิตยศไม่ขออยู่อย่างอัปยศก็คือแม่ทัพผู้ทรงธรรม สาม แม่ทัพหรือผู้นำที่ดำรงความสูงศักดิ์โดยไม่เย่อหยิ่งได้รับชัยชนะโดยไม่ลำพองเปี่ยมด้วยความสามารถรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนมีความกล้าแกร่งแต่ว่ารู้จักอดทนคือแม่ทัพผู้ทรงจริยา สี่ มีความลึกซึ้งสุดคะเนก็คือแม่ทัพที่สามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้อย่างแยบยลเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีแม้จะมีปัญหาก็สามารถพลิกกลับมาเป็นชนะได้นั่นคือแม่ทัพผู้ทรงปัญญา ห้า เมื่อทำความดีก็มีรางวัลให้อย่างงามเมื่อมีความผิดก็ลงโทษมิละเว้นคือแม่ทัพผู้ทรงสัจจะ หก มีมือเท้าที่ปราดเปรียวดุจม้าศึกเก่งกล้ายิ่งกว่าทหารนับพันสามารถปกป้องทุกคนได้อย่างเก่งกาจ มีความชำนาญในเรื่องของอาวุธคือแม่ทัพผู้ทรงพลัง เจ็ด สามารถขึ้นภูเขาสูงใหญ่สามารถควบม้าสามารถที่จะคล่องแคล่วดุจเหินทะยานยามออกศึกบุกนำหน้า ยามล่าถอยคอยกันหลังก็คือแม่ทัพผู้ชาญฉกาจ แปด มีบารมีเหนือเหล่าทหารไม่ขลาดกลัวต่อศัตรูศึกเล็กไม่ประมาทมีความห้าวหาญกล้าประจันกับทุกอย่างก็คือแม่ทัพผู้องอาจ เก้า เห็นผู้ทรงคุณธรรมความสามารถก็ละอายว่าตนยังมิอาจเท่าทันมีความใจกว้างในการน้อมฟังคำทัดทานและมากล้นด้วยพระคุณโดยไม่ขาดซึ่งพระเดชเพียบพร้อมด้วยความกล้าโดยไม่ขาดซึ่งอุบายนั่นคือแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ ว่าด้วยคุณลักษณะของผู้นำกับระดับความสามารถในการบริหารจะมีส่วนในการกำหนดความสูงต่ำในเชิงศึกอย่างผู้ที่มีคุณลักษณะที่รู้ทันซึ่งเล่ห์กล มองเห็นซึ่งสาเหตุแห่งเภทภัยย่อมเป็นที่ยอมรับของผู้ใต้บังคับบัญชาคือแม่ทัพระดับสิบกำลังพล ผู้ที่มีคุณลักษณะที่ทำงานอย่างแข็งขันรอบคอบในการเจรจาคือแม่ทัพระดับร้อยกำลังพล ผู้ที่มีลักษณะที่เที่ยงตรงไตร่ตรององอาจและชำนาญการรบคือแม่ทัพระดับพันกำลังพล ผู้ที่มีลักษณะที่น่าเกรงขามมีจิตใจรักความเป็นธรรมใครขยันเขารับทราบใครเดือดร้อนเขาล่วงรู้คือแม่ทัพระดับหมื่นกำลังพล ผู้ที่มีลักษณะในการใช้ปราชญ์ผู้สามารถมีความรอบคอบทุกเวลามีสัจจะมีน้ำใจกว้างมีความเก่งกาจในการแก้ปัญหาคือแม่ทัพระดับแสนกำลังพล ผู้ที่มีลักษณะที่มีความเมตตารักผู้คนอย่างรู้ถึงดาราศาสตร์ภูมิศาสตร์นรศาสตร์ปฏิบัติกับทุกคนเสมือนหนึ่งในครอบครัวผู้นี้คือแม่ทัพแห่งใต้หล้า ลักษณะแปดอย่างที่ไม่ควรมีของการเป็นผู้นำที่ขงเบ้งบอกไว้ หนึ่ง ไม่ควรละโมบโลภมาก สอง ไม่ควรอิจฉาคนที่มีความสามารถมากกว่า สาม ไม่หลงคารมคนที่ชอบประจบ สี่ ไม่ควรดูคนที่เขาเนี่ยไม่สนใจเราไม่ใส่ใจเรา ห้า ไม่ควรลังเลเด็ดขาด ตัดสินใจให้แน่นอน หก ไม่ควรหลงสุรานารี เจ็ด ไม่ควรเจ้าเล่ห์ขี้ขลาด แปด ไม่ควรตลบตะแลงไร้ศีลธรรม แม่ทัพที่ดีผู้นำที่ดี ไม่ควรอวดเบ่งในความยิ่งใหญ่ ไม่ควรอวดเบ่งอำนาจ แม้ว่าจะถูกประจบก็ไม่เชื่อใครง่ายๆ แม้จะถูกลบหลู่หรือทำให้กังวลก็ไม่โกรธง่ายๆ เมื่อเห็นเงินก็ไม่ละโมบ เมื่อเห็นผู้หญิงก็ไม่ทะเยอทะยาน ผู้นำที่ดีจะต้องมีหัวใจที่มุ่งถวายตัวเองเนี่ยและเวลาของตัวเอง ชีวิตของตัวเองให้กับสิ่งที่ต้องทำ ความสามารถที่ควรจะมีของผู้นำก็คือ ความสามารถในการล่วงรู้สถานการณ์ของศัตรูคู่แข่ง ความสามารถในการรู้ว่าจะต้องรุกหรือว่าต้องรับในสถานการณ์นั้น ความสามารถในการรู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง และรวมไปถึงการรู้จุดแข็งจุดอ่อนของคู่แข่งด้วย และชำนาญในการรู้ปัญหาของคน ชำนาญในการแก้ปัญหา สิ่งสำคัญในการรบก็คือจะต้องทำให้ทุกอย่างเหนือความคาดหมาย การวางแผนจะต้องทำให้รัดกุม มีการวางแผนก่อนอยู่เสมอ ถ้าเกิดว่ามันมีความวุ่นวายในกองทัพ หรือว่าการรบ ให้ผู้นำเนี่ยมีความสงบเข้าไว้ จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสามัคคีรวมเป็นหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับการบริหารจัดการผู้คนนะครับ ในสถานการณ์ที่คุณต้องเจอความวุ่นวายในองค์กรเนี่ย ให้คุณสงบ ตั้งสติ แล้วก็เป็นกำลังใจเป็นส่วนรวมให้กับทุกคนในองค์กรนะครับ และว่าด้วยศาสตร์แห่งความอ่อนและแข็งในการบริหาร ถ้าจะเป็นแม่ทัพที่ดีผู้นำที่ดี จะต้องมีความแกร่งโดยไม่หัก จะต้องมีความอ่อนโดยไม่งอ และเป็นเช่นนี้จะสามารถใช้ความอ่อนพิชิตความแข็งได้ จะสามารถใช้ความนุ่มพิชิตความแกร่งได้ นั่นหมายความว่าเป็นคนที่ยืดหยุ่นเป็น หากอ่อนหรือนุ่มเสียทั้งหมด ก็จะทำให้อำนาจเนี่ยอ่อนด้อยลง หากแข็งหรือแข็งแกร่งทั้งหมด ก็จะทำให้สูญสิ้นอำนาจ สรุปคือเป็นคนที่ไม่อ่อนและก็ไม่แข็ง นั่นก็คือเป็นคนที่ยืดหยุ่น และทำตัวสอดคล้องกับปัญหาที่เจอ มันคือความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่เจอเป็น มาถึงแนวคิดเรื่องของความพยองและความตระหนี่ของแม่ทัพและผู้นำ ว่าด้วยอุปนิสัยที่จะเป็นอุปสรรคต่อการยอมรับของผู้ตาม หากเราเนี่ยเป็นผู้นำและเราพยองเกินไป ผู้คนก็จะออกห่าง ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพยองมากๆนะครับ คนออกห่างบ่อยๆ ทุกอย่างก็จะเกิดกบฏ ถ้าเกิดว่าเป็นกองทัพ แน่นอนถ้าเกิดว่าเป็นทีมงาน เขาก็ไม่อยากทำตามคุณแล้ว หรือบางครั้งเนี่ยมีคนที่ทำดีในองค์กร แล้วเราเนี่ยหวงในการให้รางวัล หวงในการชื่นชม คนส่วนมากก็ไม่อยากจะทำตามแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยจะต้องให้รางวัลให้เป็น แล้วก็ชื่นชมคนให้เป็น ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีความสามารถ แต่ว่าถ้ามีความพยองแล้ว แล้วก็มีความตระหนี่ในการให้รางวัล การชื่นชม สุดท้ายแล้วก็จะไม่เหลืออะไรเลย นั่นก็คือผู้นำที่ไม่มีใครอยากตาม บางคำในหนังสือนะครับ อาจจะเป็นคำศัพท์ที่กำกวมแล้วก็เข้าใจยาก โอป้าก็จะแปลให้เลยนะครับ ในบางคำเนาะ ความดีและความเข้มแข็งที่ผู้นำควรจะมี นั่นก็คือการมีเกียรติอันสูงส่งที่เป็นแบบอย่างกับผู้คน มีความกตัญญู รักทีม รักพี่น้อง มีสัจจะคุณธรรม ก็จะมีมิตรสหายมากมาย มีการไตร่ตรอง วางแผน สุขุม และก็ยอมรับทุกคน มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน นั่นคือความเข้มแข็งของการเป็นแม่ทัพและผู้นำที่ดี ส่วนสิ่งที่เรียกว่าความเลวร้ายทั้งหมดของการเป็นแม่ทัพหรือผู้นำก็คือ การที่มีความรู้แต่ไม่สามารถช่วยใครได้เลย การที่ปกครองผู้คนแต่ไม่สามารถใช้อำนาจอย่างเป็นธรรม การที่มีเงินแต่ไม่ยอมช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก การที่มีปัญญามีความรู้แต่ไม่อาจจะใช้ความรู้นั้นสามารถใช้ในชีวิตป้องกันเหตุได้เลย การมีความรู้แต่ไม่สามารถจะวางแผนให้ท่วนทีได้เลย การมียศถาบรรดาศักดิ์แต่ว่าไม่ยอมใช้คนดีที่รู้จักในการทำงาน การที่ยอมพ่ายแพ้แต่ว่าไม่ยอมลงมือทำ ทั้งหมดเป็นความเลวร้ายของการเป็นแม่ทัพหรือผู้นำ และแนวคิดต่อมาก็คือการมอบหมายความไว้วางใจให้กับผู้ปฏิบัติงาน มีครั้งหนึ่ง เล่าปี่เนี่ยจะถือศีลกินเจเป็นเวลาสามวัน ก็เลยพูดกับจอมทัพว่า นับแต่นี้เป็นต้นไป อำนาจการบัญชาการทหารได้เป็นของท่านแล้ว เล่าปี่ได้บอกอีกว่า หากเห็นศัตรูอ่อนแอก็ให้บุกเลย ถ้าศัตรูเข้มแข็งก็ถอยออกมา อย่าชะล่าใจในตัวเอง ให้ยึดมั่นในเรื่องของการตัดสินใจ อย่าทำทุกอย่างเพราะว่ามีผลประโยชน์ มันจะทำลายซึ่งสัจจะด้วยความซื่อสัตย์ ถ้าทหารเนี่ยยังไม่นั่งก็อย่าเพิ่งนั่ง ถ้าทหารยังไม่กินข้าวก็อย่าเพิ่งกินข้าว ให้ผ่านร้อนผ่านหนาวกับเหล่าทหารลำบากโดยเท่าเทียมกัน แบ่งปันทุกข์สุขกัน และสุดท้ายเหล่าทหารก็จะยอมถวายชีวิตให้ และศัตรูก็จะพ่ายแพ้ ในการที่เราอยู่ในองค์กรใหญ่นะครับ การให้ความไว้วางใจกับลูกน้อง หรือคนที่เป็นผู้ปฏิบัติงานเนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นคุณอาจจะให้แง่คิดกับพวกเขา เพื่อให้พวกเขาเนี่ยได้สามารถรับหน้าที่แล้วก็ทำความรับผิดชอบกับหน้าที่ของพวกเขาได้ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเขา พวกเขาถึงจะสามารถทำตามคุณได้อย่างเต็มใจ สุดท้ายแล้วไม่ว่าองค์กรจะเกิดปัญหาอย่างไร คุณก็สามารถเติบโตไปพร้อมกับทีมได้ครับ แนวคิดต่อมาของขงเบ้งนะครับ จงเลือกบุคลากรแล้วก็แบ่งกลุ่มคนและเลือกใช้คนให้ตรงความสามารถที่มีด้วย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถใช้คนให้ตรงความสามารถและสร้างความรับผิดชอบให้กับพวกเขา องค์กรก็จะเติบโตได้เพราะว่าใช้ถูกคน แนวคิดต่อมาดีมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าการใช้ปัญญาว่าด้วยเหตุปัจจัยแห่งความสำเร็จสามประการ เขาบอกว่าการที่จะเป็นแม่ทัพนั้น จะต้องพึงคล้อยตามฟ้า รักษาโอกาสและอิงตามบุคคล เพื่อตั้งตนให้อยู่ในสถานะแห่งชัยชนะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามีสัญชาตญาณว่าเราจะชนะหรือแพ้ให้เราเชื่อในสิ่งนั้น เช่น หากฟ้าเป็นใจแต่โอกาสไม่เอื้ออำนวย แต่คนกลับกระทำ เช่นนี้เรียกว่าการฝืนโอกาส หากโอกาสอำนวย ฟ้าไม่เป็นใจ แต่คนทำ เช่นนี้เรียกว่าการฝืนลิขิตฟ้า หากฟ้าเป็นใจโอกาสอำนวย แต่คนไม่ทำ เช่นนี้เรียกว่าการฝืนมติมหาชน ดังนั้นคนที่ทรงปัญญาและเป็นผู้นำจะไม่ฝืนมติฟ้า ไม่ฝืนโอกาส และไม่ฝืนมติมหาชน ทุกอย่างจะต้องสอดคล้องกัน นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่เหมาะสม มีการทำที่เหมาะสม มีคนที่เหมาะสม แล้วก็มีรักษาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมด้วย จึงจะทำให้เกิดชัยชนะได้ ว่าด้วยสิ่งที่ควรรู้ในการบริหารงานของผู้นำ จะต้องครองใจคนให้ได้ ถ้าไม่สามารถครองใจคนได้ ก็ไม่สามารถบริหารงานได้ เพราะฉะนั้นการที่จะจัดระเบียบในการที่มีทีม มีกองทัพ จะต้องให้รางวัลคนเป็น ครองใจคนให้เป็น ใช้หลักของการเมตตา ปัญญาและความกล้า ในเวลาที่สงบ ต้องเยือกเย็นดุจปลาที่ดำอยู่ใต้น้ำ มีความสงบ มีสมาธิ มีโฟกัส เวลาที่ต้องเจอปัญหา ก็ให้ว่องไว เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย คนจะยำเกรงคุณ คนจะเคารพคุณ และขงเบ้งยังบอกอีกว่า ให้สำแดงสัญญานุภาพด้วยทวัต ข่มขวัญให้เกรงขามด้วยค้องกลอง ล่าถอยให้หนักแน่น ดุจภูผาเคลื่อนย้าย คือบางครั้งเนี่ย เวลาที่เขาไปรบกัน และรู้สึกว่าคู่แข่งเนี่ยกำลังแข็งแกร่ง เขาก็จะถอยออกมา แต่ว่าไม่ได้ถอยด้วยความรู้สึกอ่อนแอ เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันกับชีวิตของคุณ เวลาที่ต้องล่าถอย เวลาที่สถานการณ์มันไม่เป็นใจ อาจจะต้องถอยด้วยความรู้สึกของความกล้าหาญ และเวลาที่มีโอกาส ก็เขาบอกว่าให้โรมรัน ดุดันดุจลมฝน ถ้าเกิดว่าคุณต้องจู่โจม หรือโจมตี หรือว่าสร้างอะไรบางอย่างกับชีวิตคุณ เมื่อมันมีโอกาส จงเล่นให้มันเต็มที่นะครับ หากศัตรูหรือคู่แข่งถูกกดดันก็จงล้อมโอบ หากเขาละโมบก็จงล่อลวง หากเขาวุ่นวายก็จงบุกยึด หากเขาต่ำต้อยก็จงยุแย่ หากเขาสามัคคีก็จงแบ่งแยก หากเขาแข็งแกร่งก็จงทำให้อ่อนแอ ถ้าเรารู้ทันข้าศึกแบบนี้ ถ้าเรารู้ทันศัตรูแบบนี้ เราก็สามารถที่จะชนะการศึกได้ด้วยกลยุทธ์อย่างขงเบ้งนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่พอใจก็จงเข้าปลอบใจ ผู้ที่ตื่นตระหนกก็จงเข้าปลอบขวัญ ผู้ที่มีใจออกห่างก็จงเข้าเกลี้ยกล่อม ผู้ที่แข็งกร้าวก็จงเข้ารั้งให้สงบ ผู้ที่อ่อนแอก็จงเข้าพยุง ผู้ที่มีความคิดก็จงใกล้ชิดให้มาก ผู้ที่ชอบประจบก็จงเข้าสยบ ผู้ที่ได้รับซึ่งทรัพย์สินก็จงรู้จักแบ่งปัน พึงวางแผนก่อนแล้วจึงเคลื่อนไหว พึงมั่นใจในชัยชนะก่อนแล้วจึงออกรบ หากยึดได้ซึ่งสมบัติมิพึงครอบครอง หากยึดได้ซึ่งบุตรเขามิพึงเก็บเป็นทาส หากเป็นแม่ทัพหรือผู้นำแบบนี้ได้ คำสั่งตราตั้งก็จะประกาศสิทธิ์ เหล่าพลพรรคก็จะยอมออกรบ อยู่กลางสมรภูมิผู้คนจะยอมพลีกาย และนั่นคือแนวคิดของขงเบ้งที่ใช้ในการบริหารจัดการกองทัพ พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะ support ผู้คนเวลาที่ไปการศึกมาแล้วท้อถอย เขาก็เข้าไปปลอบใจครับ หรือบางครั้งเนี่ยเจอคนที่ประจบสอพอเขาก็จะเข้าไปสยบนะครับ ความคิดหรือคำพูดของคนเหล่านั้น อะไรก็แล้วแต่ ขงเบ้งเนี่ยจะทำการสื่อสารกับกองทัพอยู่เสมอ และทุกครั้งเนี่ยก่อนที่จะไปรบ ขงเบ้งก็จะมีการวางแผนกับเล่าปี่ก่อน ถ้าไม่รู้สึกว่าจะชนะก็จะไม่ออกไปเลย แต่ถ้าเกิดว่ามีความมั่นใจว่าจะชนะในการทำเรื่องอะไร เขาก็จะทำเลยแล้วก็ออกไปรบ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเอามาใช้ในธุรกิจ ถ้าเกิดว่าสัญชาตญาณคุณมันบอกว่าใช่ ดี แล้วก็ได้ดีลนี้แน่นอน คุณก็ขายไปเลยครับ แล้วคุณก็สามารถติดต่อกับลูกค้า สามารถ say yes กับโอกาสต่างๆได้ เพราะฉะนั้นก็สามารถนำมาใช้ในธุรกิจได้นะครับ แนวคิดต่อมาว่าด้วยความสำคัญของการป้องกัน ถ้าเกิดว่าการคุมศึกเนี่ยไม่มีการป้องกันไว้ข้างหลังอย่างรอบคอบ ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดความกังวลใจ การป้องกันทุกอย่างไว้อย่างรอบคอบ คือการปกครองอันประเสริฐแต่โบราณกาล อีกในยังกล่าวว่าผึ้งยังมีเหล็กในจึงนับประสาอะไรกับชาติเล่า ถ้าการทำศึกมีการป้องกันจะไร้อันตรายด้วยเหตุนี้ การทำศึกแห่งกองทัพจะไม่ป้องกันไม่ได้เลย ถ้าในชีวิตจริงที่คุณจะต้องบริหารงานบริหารลูกน้อง ก็อาจจะหมายความว่าคุณเนี่ยทำโปรเจกต์บางอย่าง แต่คุณก็ยังมีแผนสำรองในการรับมือนะครับ นั่นหมายความว่าคุณจะมีแผนหนึ่ง แผนสอง แผนสาม เพื่อรับมือบางครั้งธุรกิจเนี่ยมันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ ในบางครั้งคุณก็อาจจะชนะบ้าง บางครั้งคุณอาจจะแพ้บ้างในเกมธุรกิจ เพราะฉะนั้นการที่คุณเนี่ยมีแผนสำรองในการรับมือ ในการที่คุณทำโปรเจกต์บางอย่าง ก็จะช่วยให้ธุรกิจเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยได้มากขึ้นนะครับ แนวคิดข้อต่อมาจงให้ความสำคัญกับการฝึกให้มากที่สุด ถ้าไม่มีการฝึกจะสามารถมั่นใจได้อย่างไร ว่าจะทำทุกอย่างได้ออกมามีผลลัพธ์ที่ดีได้ แนวคิดต่อมาปลวกแห่งกองทัพว่าด้วยสิ่งที่เป็นบ่อนทำลายขององค์กร เช่น คนที่เอาข่าวกรองหรือข่าวต่างๆ มาให้กับคนในองค์กรฟังและรับรู้โดยที่ไม่รอบคอบ คนที่ละเมิดคำสั่ง คนที่ผิดเวลา คนที่เดี๋ยวถอยหลัง เดี๋ยวไปหน้า ไม่สอดคล้องกับสัญญาณ คนที่ไม่สนใจลูกน้อง คนที่สนใจแต่ความสุขตัวเอง คนที่มีนิสัยมุทะลุไม่ฟังคำสั่ง มีนิสัยดื้อรั้น แล้วก็ชอบฉ้อโกง คนที่มีนิสัยแอบเบิกจ่ายโดยไม่ได้รับคำสั่ง คนแบบนี้ไม่ควรเก็บไว้ในองค์กร แนวคิดข้อต่อมาควรจะมีคนสนิทในที่ทำงาน เขาบอกว่าคนที่เป็นแม่ทัพนั้นพึงจะมีคนสนิท หูตาและก็เขี้ยวเล็บ หากไร้คนสนิทก็เหมือนกับเรากำลังเดินทางไปในที่มืด มองไม่เห็นทำตัวไม่ถูก หากไร้หูตาก็จะเหมือนคนที่อยู่ในความมืดมิด ไม่สามารถเคลื่อนไหวใดๆ ได้ดั่งใจตัวเอง หากไร้เขี้ยวเล็บก็จะเหมือนคนที่หิวโหยทานยาพิษที่รู้จักความตายเป็นแน่แท้ ดังนั้นการเป็นแม่ทัพที่ดีจะต้องมีพหูสูตรทรงปัญญาเป็นคนสนิท มีผู้สุขุมรอบรู้ รอบครอบเป็นหูตา ผู้ที่มีความองอาจหาญศึกเป็นเขี้ยวเล็บ ซึ่งก็หมายความว่าคุณอาจจะมีคนที่สนิทในองค์กร หรืออาจจะมีเลขาที่ปรึกษาบางอย่าง ที่สามารถเชี่ยวชาญในแต่ละด้าน ซึ่งพวกเขาก็จะเป็นแขนขาให้กับคุณ คุณก็มีหน้าที่บริหารในฐานะผู้นำเท่านั้นเอง แนวคิดต่อมาจงรอคอยอย่างรอบคอบ เป็นการสร้างโอกาสของผู้นำ เมื่อมีเหตุการณ์บางอย่าง มีข่าวบางอย่างเข้ามาให้กับผู้นำ จงสอบถาม จงไตร่ตรองอย่างรอบคอบ และจงสร้างความสุจริตอยู่เสมอ เมื่อเห็นเงินก็ยังต้องมีความยุติธรรม มีความซื่อสัตย์ ไม่เห็นเงินเอาหน้า และต้องมีความเสมอภาค ไม่ว่าใครทำผิดหรือถูก คุณก็ต้องมีความเสมอภาค และรู้จักอดทน จะต้องรู้จักอดทนต่อการลบหลู่ การเกรี้ยวกราด การที่ดื้อรั้นของลูกน้อง แล้วจากต้องเป็นคนมีความใจกว้าง น้อมรับมหาชน รักผู้คน รักทีม และต้องมีสัจจะกับคำมั่นสัญญาตัวเอง ต้องเคารพให้เกียรติกับทุกคน ต้องไม่หูเบา ต้องรอบคอบ ต้องมีความเมตตาต่อลูกน้อง ต้องถวายและพลีกายต่องานที่ทำและก็บ้านเมือง ต้องรู้จักหนักเบาตามความเหมาะสม แล้วก็รู้เขารู้เรารู้จักวางแผนด้วย และแนวคิดต่อมาให้รู้จักทำการกระทำด้วยการพิจารณาการทั้งสามก็คือเหตุการณ์สถานการณ์และรูปการ หากเหตุการณ์เป็นใจแต่ไม่รู้จักรักษา เท่านี้ไม่นับว่ามีปัญญา หากสถานการณ์ปะทุแต่ไม่รู้จักระงับ เช่นนี้ไม่นับว่ามีความฉลาด หากรูปการเป็นคุณแต่ไม่รีบลงมือทำ คือมีโอกาสแต่ไม่ลงมือทำ เช่นนี้ไม่นับว่ามีความกล้าหาญ ดังนั้นการจะเป็นแม่ทัพผู้เก่งกาจ เป็นผู้นำผู้เก่งกาจ จะต้องมีชัยชนะด้วยการทั้งสามอย่างนี้ครับ แนวคิดต่อมาว่าด้วยหลักการการเป็นที่ยอมรับของผู้ตาม ด้วยหลักการดังนี้ การเป็นแม่ทัพที่ดีผู้นำที่ดีจะต้องสอนให้ลูกทีมหรือว่ากองทัพเนี่ยรู้จักการรุกแล้วก็การถอยเป็น ผู้คนจะเชื่อฟังคำบัญชา และควรอบรมผู้คนด้วยคุณธรรมและเมตตา ผู้คนก็จะรู้ว่าจะต้องเคารพ รับผิดชอบชั่วดี รับผิดชอบ ผู้คนก็จะเตือนกันและกัน และมีความยุติธรรมในทีมงาน การเชื่อฟัง จริยา ตักเตือนและสัจจะ ถือเป็นหลักการใหญ่แห่งกองทัพ และลักษณะที่ดีของผู้นำ เวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับชีวิต จะต้องพิจารณาการกระทำให้ตรงตามมูลเหตุที่แท้จริง หมายความว่าจะไม่ฟังคำที่ประจบสอพอของใคร แต่จะหามูลเหตุความจริง เพื่อลงโทษหรือให้การชื่นชม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ลำเอียง เราสามารถปกครองทีมงานด้วยคุณธรรมความดี คนส่วนมากก็จะเคารพรักเรา แล้วก็ยอมทำตามเรา แนวคิดต่อมา การที่จะไปออกรบ จะต้องนึกถึงสถานการณ์รบให้มาก การกระทำต่างๆ จะต้องสอดคล้องกับเหตุปัจจัยแห่งฟ้าดินและคน เวลาที่จะไปออกรบจะต้องตระหนักอยู่สามประการก็คือ สถานการณ์ฟ้า สถานการณ์ดิน สถานการณ์คน สถานการณ์ฟ้าก็คือ สุริยะจันทรากระจ่างฟ้า เบญจดาราอยู่ในครรลอง ดาวเคราะห์ไม่เป็นโทษ ภูมิอากาศไม่เป็นภัย นั่นหมายความว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาและฟ้าดิน ส่วนสถานการณ์ดินก็คือ กำแพงเมืองสูงใหญ่ คูเมืองกว้างลึก ประตูเมืองแน่นหนา หนทางคดเคี้ยวเร้นลับ ส่วนสถานการณ์คนก็คือกษัตริย์ทรงคุณธรรม เหล่าขุนนางมีความสามารถ ทุกเหล่าทัพมีวินัย พลทหารฟังบัญชา เสบียงอาหาร เกราะศัตราล้วนพร้อมสรรพ ดังนั้นแม่ทัพที่ดี ผู้นำที่ดี จะต้องคล้อยตามความเป็นไปแห่งฟ้า พลิกแพลงสถานการณ์ตามสถานการณ์แห่งดิน และปฏิบัติตามความพร้อมแห่งคน เช่นนี้แล้ว รบที่ไหนก็จะเป็นผู้ไร้เทียมทาน โจมตีที่ไหนก็จะได้รับชัยชนะ มันก็เหมือนกับการเตรียมตัวขององค์กรนี่แหละครับ เวลาที่เราเนี่ยจะสร้างยอดขายมหาศาล เราจะต้องเตรียมคน เตรียมสถานการณ์ต่างๆ เตรียมสิ่งแวดล้อม เตรียมโอกาส เตรียมทักษะต่างๆให้พร้อม ก่อนที่จะไปออกรบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราประเมินสถานการณ์นี้ว่าเราพร้อมทั้งหมดแล้ว การล่ายอดขาย การสร้างยอดขายในธุรกิจก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ แนวคิดต่อมาคนจะแพ้ชนะก็ด้วยลาง ลางแห่งชัยชนะและความพ่ายแพ้ ถ้าลางแห่งชัยชนะ เช่น คนที่เป็นทหารเนี่ยมีการฝึกมาก มีการน้อมรับคำบัญชา ชื่นชมกันในขณะที่ใครบางคนเนี่ยก็มีคุณธรรม มีบารมี ตักเตือนกัน นี่คือลางแห่งชัยชนะ แต่ถ้าเกิดว่าพลทหารเนี่ยเกียจคร้านทะนงตน สนใจแต่เรื่องผลประโยชน์ คุยกันเรื่องกันวาสนา มัวเมากันแต่เรื่องพิสดารมหัศจรรย์ แบบนี้คือลางแห่งความพ่ายแพ้ เช่นเดียวกัน เวลาที่เราจะทำธุรกิจ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการสนทนาว่ายอดขายคงจะไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดี โชคชะตามันไม่ดีนะช่วงนี้ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นลางแห่งการพ่ายแพ้ในธุรกิจได้นะครับ แนวคิดต่อมาจะต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกับผู้ที่ติดตามคุณอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์จะต้องเดินไปด้วยกันกับทีมงาน และนี่ก็เป็นสรุปสั้นตำราพิชัยสงครามของขงเบ้ง หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับธุรกิจของคุณนะครับ นักธุรกิจส่วนมากอย่างที่โอป้าบอก เขาจะอ่านสามก๊กกันนะครับ โดยเฉพาะขงเบ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยลองนำแนวคิดเหล่านี้ไปใช้ในองค์กรในทีมงานของคุณ ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้น เพราะความคิดที่ชาญฉลาดและการวางกลยุทธ์เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยชนะได้ทุกสมรภูมิครับ คนที่เก่งความคิด คนที่เก่งการวางกลยุทธ์ คนที่เก่งการวางแผน ยังไงก็ชนะไปแล้วตั้งแต่ยังไม่เริ่มรบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ